อาดวงวิญญาณเรืองแสงในคืนเดือนดับ สวัสดีค่ะ เหล่าผู้ที่กล้าพอจะก้าวข้ามผ่านเงามืด ขอต้อนรับสู่เรื่องเล่ามนต์ดำเขมรอีกครั้ง Podcast ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความหวาดผวาที่แฝงเร้นในทุกตำนาน และค่ำคืนนี้ เราจะมุ่งหน้าสู่ใจกลางของความมืดมิด สู่หมู่บ้านอันห่างไกลในเขมรโบราณ ที่ซึ่งแสงสว่างไม่ใช่แสงแห่งความหวัง หากแต่เป็นแสงแห่งความตาย เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรากำลังจะเปิดเผยตำนานของอาบ ผีกระสือของคนเขมรโบราณ ดวงวิญญาณเรืองแสงผู้หิวกระหาย ที่จะทำให้คุณไม่กล้าหันหลังให้ความมืดมิดอีกเลย บทที่ 1 แสงเร้นลับในไร่นาต้องสาป ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยทุ่งนาและป่าทึบ ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่เมื่อตะวันลับฟ้า ความหวาดผวาจะคืบคลานเข้ามา ชาวบ้านเริ่มเล่าลือถึง แสงประหลาดที่ลอยวับแวมเหนือท้องทุ่งนาในคืนเดือนดับ แสงสีเขียวอมแดงที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ราวกับดวงวิญญาณที่กำลังออกล่า ชาวบ้านพูดเป็นเสียงกระซิบแบบหวาดกลัวว่า เมื่อคืนข้าเห็นอีกแล้ว แสงนั้นมันลอยเหนือบ้านไอ้คำแล้วก็หายไป ชาวบ้านที่ได้ฟังตอบเป็นเสียงกระซิบว่า ต้องเป็นอาบแน่ๆ ข้าเคยได้ยินผู้เฒ่าเล่าว่า มันมาพร้อมกลิ่นคาวเลือด ตามตำนานเขมรโบราณ อาบไม่ใช่แค่แสง แต่มันคือหัวและอวัยวะภายในของสตรี ที่แยกออกจากร่างในยามค่ำคืน ลอยออกไปหากินของโสโครก หรือแม้กระทั่งเลือดสดๆ เชื่อกันว่า อาบมักจะเข้าสิงหญิงสาวที่ถูกสาปหรือผู้ที่เคยฝึกไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วละทิ้งวิชา ให้กลายเป็นปีศาจกินคน หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือ กินเครื่องในเด็กแรกเกิด บทที่ 2 เหยื่อรายแรกและความจริงที่ถูกเปิดเผย คืนหนึ่ง เสียงกรีดร้องอันน่าขนลุกก็ดังขึ้นจากบ้านของแม่เฒ่าบุญมา หญิงชราผู้ดูแลหลานสาวตัวน้อยที่เพิ่งคลอด ชาวบ้านต่างวิ่งกรูกันไปดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายหยุดนิ่ง ชาวบ้านพูดด้วยเสียงหวาดผวาว่า แม่เฒ่าบุญมา เกิดอะไรขึ้น แม่เฒ่าบุญมากรีดร้องด้วยความสยดสยอง ลูกข้า หลานข้า มันหายไป มีแต่เลือด เลือดเต็มไปหมด ขณะนั้นทั่วทั้งบ้านมีรอยเลือดกระเซ็น บนพื้นห้องมีคราบเลือดเหนียวหนืด และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ร่างของเด็กน้อยหายไป เหลือไว้เพียง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งและร่องรอยของฟันอันแหลมคม ท่ามกลางความสยองขวัญ สายตาของชาวบ้านจับจ้องไปที่สีดา หญิงสาวผู้มีรูปโฉมงดงาม แต่มีใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่วาววับแปลกไป เธอเป็นที่รู้กันว่า มักจะออกไปหาของป่าในเวลากลางคืน และเคยพบเห็นเธอถือตำราโบราณแปลกๆ ชาวบ้านกระซิบกระซาบกันว่า สีดา นางอาจจะเป็น ชาวบ้านอีกคนกระซิบตอบ นางตัวซีดเผือดผิดปกติ และทำไมกลิ่นคาวเลือดถึงติดอยู่กับนาง ความสงสัยแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวง และเมื่อชาวบ้านสังเกตเห็นว่า สีดาไม่เคยรับประทานอาหารที่ผ่านการปรุงสุก และมักจะตัวเย็นผิดปกติ พวกเขาก็แน่ใจว่า แท้จริงแล้ว สีดาคืออาบ บทที่ 3 ความเป็นมาของสีดา หญิงสาวที่เร้นลับ สีดาไม่ใช่ลูกหลานคนในหมู่บ้านโดยตรง เธอเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่เฒ่าบุญมาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังแบะเบาะ หลังจากที่หมู่บ้านของเธอถูกภัยพิบัติร้ายแรงคุกคาม พ่อแม่ของสีดาเป็นคนต่างถิ่นที่พเนจรมา เธอจึงไม่มีญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี้ และถูกเลี้ยงดูมาด้วยความเมตตาของแม่เฒ่าบุญมาเพียงลำพัง เมื่อเติบโตเป็นสาว สีดามีรูปโฉมงดงามโดดเด่นสะดุดตาอย่างยิ่ง รูปร่างอรชรอ้อนแอน หน้าอกกลมกลึงได้สัดส่วน ผิวพรรณขาวผ่องราวไข่มุก ตัดกับเส้นผมสีดำขลับยาวสลวย ดวงตาของเธอหวานซึ้งและชวนฝัน แต่ก็แฝงแววความลึกลับน่าค้นหา ทำให้เธอเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งในและนอกหมู่บ้าน แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยเข้าสังคม และมักจะใช้เวลาอยู่กับตำราโบราณ จึงทำให้เธอดูเข้าถึงยากและเป็นปริศนาสำหรับคนอื่นๆ สีดามีความรักครั้งแรกและครั้งเดียวกับไอ้ขวัญ ชายหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียง ผู้มีจิตใจดีงามและมองเห็นความงดงามภายในของสีดา เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สนใจเพียงแค่รูปร่างหน้าตา แต่สนใจในความคิดและจิตวิญญาณอันลึกซึ้งของเธอ พวกเขารักกันมากและตั้งใจจะแต่งงานกันในไม่ช้า แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ไอ้ขวัญถูกโจรปล้นและฆ่าตายระหว่างออกไปหาของป่า ข่าวการตายของไอ้ขวัญทำให้สีดาเสียใจอย่างแสนสาหัส หัวใจของเธอแตกสลายและความสุขทั้งมวลก็ดับวูบลง เธอจมดิ่งสู่ความโศกเศร้าอย่างหนัก ปฏิเสธการกินอาหารและไม่ยอมพูดคุยกับใคร ทำให้ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว เธอไม่ออกมาจากบ้านเลยในเวลากลางวัน ชาวบ้านต่างพากันสงสัย เหตุใดเธอถึงกลายเป็นอาบ บทที่ 4 ช่วงเวลาอันสยองขวัญเมื่ออาบอาละวาด หลังจากครั้งแรกที่อาบเริ่มปรากฏตัว ชาวบ้านต่างพากันอกสั่นขวัญผวา เพราะหลังจากนั้นอาบก็ออกอาละวาดอยู่เรื่อย จนชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน แต่ถึงกระนั้นอาบก็จะไปปรากฏในสถานที่ต่างๆ ที่คาดว่าจะมีอาหารสำหรับมัน โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กแรกเกิด อาหารอันโอชะของมัน บทที่ 5 การล่าและจุดจบของเรื่องสยองขวัญ ชาวบ้านตัดสินใจรวมตัวกัน เพื่อกำจัดอาบที่กำลังหลอกหลอนหมู่บ้าน นำโดยพ่อกำนันผู้กล้าหาญ พวกเขาออกล่าสีดาในยามค่ำคืน แสงสีเขียวอมแดงของหัวอาบลอยวาบแวมนำหน้า ชาวบ้านวิ่งตามไปอย่างบ้าคลั่ง พ่อกำนันตะโกนด้วยเสียงอันดุดันว่า มันอยู่ตรงนั้น อย่าให้มันหนีไปได้ ปกป้องลูกหลานของเรา อาบพยายามหลบหนี ลอดผ่านช่องแคบๆ มุดใต้ถุนบ้าน แต่ชาวบ้านก็ไม่ละความพยายาม พวกเขาตามไปจนถึงชายป่า และพบร่างที่ไร้หัวของสีดา นอนแน่นนิ่งอยู่ข้างกอไผ่ ชาวบ้านต่างพากันตกใจกับร่างที่ไร้หัว ต่างพูดกันว่า นั่นไง ร่างของมัน หัวมันไปไหน ชาวเขมรโบราณเชื่อว่า หากสามารถตามไปหาร่างที่ทิ้งไว้ได้ ก่อนที่หัวของมันจะกลับมาสวมร่างทันรุ่งสาง ก็จะสามารถกำจัดอาบได้โดยการเผาร่างของมันให้เป็นจุน แต่หากทำไม่สำเร็จ หรือหากมีใครเก็บน้ำลายของอาบที่หยดลงพื้นไปทาตัว ผู้นั้นก็จะกลายเป็นอาบในคืนถัดไป เป็นคำสาปที่ส่งต่อกันไม่สิ้นสุด บทที่ 6 ความหวาดผวาที่ยังคงอยู่ในราตรีที่ไม่สิ้นสุด ชาวบ้านจับร่างไร้หัวของสีดาขึ้นมา และจุดไฟเผาท่ามกลางความมืดมิด เปลวไฟลุกท่วมร่าง และในขณะที่ร่างกำลังจะมอดไหม แสงสีเขียวอมแดงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พยายามจะพุ่งเข้าหาร่าง แต่ก็ถูกเปลวไฟที่โหมกระหน่ำกันไว้ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังแว่วมาในสายลม ก่อนที่แสงนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด สีดาถูกกำจัดไปแล้ว หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความหวาดผวาในคืนเดือนดับ ในคืนที่แสงดาวพรั่งพราวแต่ไร้แสงจันทร์ ก็ยังคงอยู่ ชาวบ้านยังคงระแวง ยังคงสอดส่อง เพราะตำนานเขมรโบราณเล่าขานว่า อาบไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว และคำสาปอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในสายลม รอคอยที่จะสิงสู่ร่างใหม่ในคืนเดือนดับที่กำลังจะมาถึง โปรดติดตาม เรื่องเล่ามนต์ดำเขมรในตอนต่อไป เพราะยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ซ่อนไว้ในเงามืด สวัสดีค่ะ
สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ